ช่วงที่ห้าสนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เรื่องนี้ไปดูอาการหนาวกับการแก้หนาวที่ยิ่งแก้ยิ่งหนาวถึงสถานเลยล่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปริญญาสายสมบัติ เป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบัวขาว มูลนิธิเจ้าปู่บัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
นายคนนี้เมายาเมาหนักเลยครับเพราะผสมดื่มเข้าไปอีกแล้วตอนนี้หน้าหนาวครั้บหนาวแรกของอีสานหนาวมากหนาวกว่าเหนืออีกนะ
โอ ย โอ้ย โอ้ย ทำไมมันหนาวอย่างนี้วะ
อืม
โอ้ย
ยังไงยังไง
โอ้ยต้องหาอะไรจุดไฟแก้หนาวหน่อยเว้ยเออเอางี้แล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนในบ้านนะแกจุดไฟในบ้านไม่ได้ดิ
โอ้
เฮ้ยเอาจุดแล้วเฮ้ยจุดกระดาษเฮ้ยเดี๋ยวเออเออจุดกระดาษนิดหน่อยได้มั้ง
โอ้ย ยังไม่หายหนาวอีกโอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ย
เอาไม่หายไม่หาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอายังไงเอายังไงเฮ้ยโอ้โหมีมุ้งอยู่ข้างหลังด้วยเอาโอ้โหใส่กิ่งไม้ใบไม้ใส่ใหญ่เลยบ้าบอหนักแล้วกองไฟกองเบ้อเริ่มเลยในบ้านเนี่ยได้ยังไงบ้าบอแล้วเฮ้ยพอเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยจะถึงหลังคาแล้วพอเหอะ
โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ดีไหมวะ โอ้ย ดีขึ้นเว้ยดีขึ้น โอเคชั่ว
เอา
โอ้โห
เฮ้ย
ยังหนาวเลยโอ้ย
โอ้โหมันสูงมันสูง
หนาวแล้วหนาวแล้ว
เฮ้ยแกอยู่ในบ้านนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหดูดูอุ้ย
โอ้ยโอ้ยหนาวแล้วโอ้ยหนาวแล้ว
เอาสูงอีกสูงอีก
โอ้ย
นี่นี่เปลวไฟจะสูงเท่าหลังคาแกแล้วนะเนี่ยโอ้โห ตายแล้วพอแล้วพอหยุดได้แล้ว
มันหายหนาวใช่ไหม
เฮ้ยแกอยู่ในบ้านนะเนี่ย
โอ้ย ดูสิจะหายหนาวไหม
นี่มันเกินหายหนาวไปเยอะแล้วเฮ้ย
โอ้โห ขนาดนี้ยังไม่หายหนาวอีก
ยังไม่หายอีกเหรอ
อะไรของเอ็งนักหนาวะฮะไอ้ใจไรเอ้ย
เอ้ยระเบิดเลยเป็นไงเราไอ้บ้าเอาสะบานบึ้มเลยเฮ้ยไฟไหม้
เอ้ยอย่างนี้ค่อยหายหนาวหน่อย
โอ้ยหายสิหายทั้งบ้านด้วยโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงกับคนแบบนี้แล้วเรียกดับเพลิงแล้วบ้านไหม้หมดแล้ว
เพลิงกำลังลุกไหม้บ้าน เป็นการจุดไฟเผาบ้านตัวเอง ชายผู้ก่อเหตุมึนเมาอ้างว่าอากาศหนาว จึงจุดไฟเพื่อผิงไฟ
ตอนหายเมารู้ตัวว่า แน่นอน
ขอขอบคุณคุณปริญญาสายสมบัติเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบัวขาวมูลนิธิเจ้าปู่บัวขาวเจ้าของเรื่องเผาบ้านผิงไฟ
เรื่องนี้ไปดูการกักตัวที่ไม่กักใจอยากได้อะไรเพื่อนจัดให้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพลเพิ่มผลกังนะครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพื่อนที่กลับมาจากกทมนะครับ ได้มากักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามอยู่ที่บ้านนะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นศูนย์กักตัวของจังหวัดบุรีรัมย์ใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงโรคโควิดโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยต้องถูกกักตัวที่นี่ก่อน สิบสี่ วัน
ก็เล่าเล่ามาเองเล่ามาเอง เอาแล้ว
แล้วอยู่ดีๆนายคนนี้อุ้มไก่เป็นๆเข้ามาอ้าวแล้วมือขวาถือถุงอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อ เคียงปรุงครับ
อืมไก่เป็นๆกับเครื่องปรุงอะไรวะฮะ อ้าว อ้าวเจ้าหน้าที่เขาใส่ชุดป้องกันมาดักไม่ให้แกเข้าใหญ่เลยครับมันอะไรกันเนี่ย
บอกเล่ากันไหมเอ้ผมแน่จะเข้าเนี่ยเราคุยคุยกันเล่าจังไหนเนี่ยแบบไหน
ยังไงยังไง
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับว่าเขามากันข่อยไว้เฮ็ดหยังกะหมู่ข่อยมาจากกรุงเทพกักโตอยู่ข้างในนี่เจ้าคิดเบิ่งทั้งเหงาทั้งหิวมันก็เลยโทรมาหาผมบอกว่าจะกินไก่ต้มผมก็เลยไก่แม่มันต้มเนี่ยพร้อมกับเครื่องปรุงกับหู้คือกันเขาตกใจอิหยังกันนักกันหนานี่แหม
มันมาจาก ก็เล่าเล่ามาเองเล่ามาเอง
โอ้ โหไอ้หนูเอ้ยปกติอาหารที่นี่นะเขามีให้กินอยู่แล้วหรือถ้าแกอยากจะเอาอะไรให้เขากินเนี่ยก็ต้องทำเสร็จมาก่อนไม่ใช่เอาไก่เป็นๆมาพร้อมเครื่องปรุงอย่างนี้
เอาแล้ว
โอ้ยไก่เอ้ยโตผู้มีวาสนาสิเข้าไปข้างในแล้วล่ะเอาเฮ้ยเสียวเขาบ่ให้เขาวะเฮ้ย
บอกเล่ากันไหมเอ้ผมแน่จะเข้าเนี่ยเราคุยคุยกันเล่าจังไหนเนี่ยแบบไหน
ใครก็จะให้แกเข้าฮะดูสิ
จังไหนคน
คนอื่นเนี่ยเขายังมีใส่ชุดป้องกันมากันเต็มขนาดนี้แกนี่นะตัวเปล่าเล่าเปลือยแถมใส่แมสมาอันเดียวอุ้มไก่เป็นๆพร้อมเครื่องปรุงมาอีกใครก็จะให้แกเข้าฮะ
คนมาจาก
<laughs> เฮ้ยเสียวเสียวเสียวโตบ่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวเฮานี่สิกลับไปเสือดถอนขนซับแล้วก็ปรุงต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวสิงไข่โอ้
ก็เล่าเล่ามาเองเล่ามาเอง เอาแล้ว
ยโตบ่ต้องห่วงจังไหนก็ต้องแซ่บเสียวบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงใจเย็นๆถ่าอยู่นี่ละถ่าอยู่นี่
โอ้โหเหลือเชื่อครับศูนย์กักตัวที่จังหวัดไหนไม่เหมือนจังหวัดนี้ครับไอ้เพื่อนข้างในอยากทำไก่ต้มกินก็สั่งให้เพื่อนหาไก่เป็นๆมาให้เพื่อนก็ดีเหลือเกินหาไก่เป็นๆมาให้ครับพร้อมเครื่องปรุงเสร็จสรรพโอ้โห
เอาแล้ว
ศูนย์กักตัวที่ไหนในโลกก็ไม่หาเท่าศูนย์กักตัวประเทศไทยดูสิครับอือหือ
เอาแล้ว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนที่กักตัวโทรมาบอกว่าเขาอยากกินต้มไก่นะครับแต่เขาจะเอาไปทำเองนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับแล้วให้ผมหาไก่แล้วก็เครื่องปรุงข่าตะไคร้อะไรครับให้ไปให้เขาครบให้ครบนะครับเขาจะทำเองนะครับผมก็เลยไปหาซื้อไก่มาแล้วก็เอาไก่ไปเป็นตัวอย่างที่เห็นในคลิปนะครับไปพอไปถึงโรงพยาบาลสนามปุ๊บอสมก็มุงมาเต็มเลยก็เขาบอกว่าเอาเข้าไม่ได้นะครับถ้าจะเอาเข้าต้องทำแบบให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะเอาเข้ามาฝากได้นะครับ
สมกับที่เป็นเพื่อนรักกันจริงๆแต่จะให้ดีต้มมาเลยดีกว่านะ
ขอขอบคุณคุณธนพลเพิ่มพลกลังจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องเพื่อนอยากกินต้มไก่
พักอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูเบรกสุดท้ายครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ